สวัสดีครับพี่น้องผมนัตเขตผู้จัดการมันวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าการปรุงดินเขาปรุงกันยังไงก่อนอื่นนะครับระบบของผู้จัดการมันเราก็จะเน้นเรื่องของอินทรีย์วัตถุที่เราหาง่ายในท้องถิ่นของเราไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้หมูขี้ไก่แกบแต่ผมจะเน้นเรื่องของขี้ไก่แกบขี้ไก่แกบก็เป็นอย่างนี้เนาะตามฟาร์มไก่เนื้อทั่วไปจริงๆมันจะเรียกว่าขี้ไก่แกบก็ไม่ได้เนาะมันเรียกติดปากก็คือแกบขี้ไก่แหละ เพราะว่าขี้ไก่มันมีนิดเดียวแกบไม่เยอะ
ใช่แต่แกบเยอะ
แต่ที่เราใช้ขี้ไก่แกบเนื่องจากว่ากว่าขี้ไก่แกบเนี่ยกว่าแกบเนี่ยมันจะย่อยสลายมันต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปีดังนั้นแล้วนะเราไม่ต้องใส่ทุกปีเราก็ใส่ปีเว้นปีเราก็จะใช้ขี้ไก่แกบหว่านไปก่อนหว่านเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ cassava หว่านทับจากนั้นเราก็ใช้ผานสามไถผานสามแปรหรือผานสามไถผานเจ็ดแปรก็ได้แต่ตรงนี้เราจะใช้ผานสามไถผานสามแปรครับก็หว่านเวลาหว่านพี่น้องก็เอาขี้ไก่นะครับเพื่อจะให้ทั่วถึงให้พี่น้องวางกระจายกันวางกระจายกันห่างๆถ้าพี่น้องไม่วางกระจายห่างเวลาพี่น้องหว่านมันจะทำให้ไปหว่านอ่ะที่หนาก็หนาที่บางก็บางที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยแต่ถ้าว่าเรา mark เป็นจุดอ่ะมันจะให้ทั่วถึงกันอ่ะลองลองดูอ่ะสาธิตลงอันนี้นี่สาธิตเราหว่านให้แล้วครับสาธิตอ่ะ
วางวาง
วางห่างกันอ่าลงหว่านได้แล้วครับหว่านแล้วครับก็ใช้คนหว่านนี่แหละพี่น้องครับ อ่านี่เป็นการปรุงดินนะฮะ ก็เดินเป็นหน้าอย่างนี้นะพี่น้อง นี่ก็คือวิธีการหว่านขี้ไก่หลังจากนั้นในเมื่อเราหว่านขี้ไก่เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ cassava หว่านโครงการนี้นะครับเป็นโครงการปลูกมันนำร่องในกำแพงเพชรคือโครงการสองไร่สามสิบตันครับพี่น้อง โครงการสองไร่สามสิบตันนั้นนะครับเราจะเพิ่มผลผลิตได้นั้นเราต้องใช้ cassava cassava เม็ดนะห้ากระสอบต่อไร่เพื่อปรับปรุงโครงสร้างของดินให้มันร่วนซุยแล้วก็มีแร่ธาตุเพียงพอต่อการเพิ่มผลผลิตผลผลิตมันจะได้สูงขึ้นหว่านได้เลยครับ
ผมใส่พี่น้องนี่นะครับเม็ด cassava พี่น้องอย่างนี้นะครับผม
ระบบผู้จัดการมันปลูกง่าย ทำง่าย ทำตามระบบอย่างเดียวค่ะ